วันนี้เราจะมาเริ่มทำเมนูคั่วโฮะเราจะมาทำอะไรมันรวมกันได้คำว่าโฮะเนี่ยคือแกงหลายๆอย่างเราเอามารวมกันเมนูเนี้ยแม่จะไม่ตำน้ำพริกนะแม่จะแนะนำวัตถุมีข่าหัวหอมตะไคร้กระเทียมแล้วก็รากผักชีและพริกสองอย่างพริกจินดากับพริกกะเหรี่ยงดอย แล้วแม่จะไม่ตำเพราะว่าใครอยากจะดูก็ไปติดตามดูเมนูที่ว่าแม่แกงเนี่ยแกงหน่อไม้ดองกับกระดูกอ่อนเอาน้ำพริกนั้นมาใส่เลยลูกอ่าแกงฮังเลก็ย้อนไปดูเอาเหมือนกันเลยน้ำพริกแม่ส่วนผสมจะเพิ่มมาก็คือวุ้นเส้นและผักก็จะมีมะเขือพวงอ่าใบกะเพราและถั่วฝักยาวที่จริงมันจะมีใบเล็บคุดอีกอย่างหนึ่งผักอะไรก็ได้แต่ตำลึงแม่ไม่กล้าใส่เพราะฝนมันตกกินแล้วจะรู้ท้องท้องจะเสียผักละก็ว่าใส่มันเหม็นแล้วก็ใกล้จะสุกแล้วมีจะมีใบมะกรูดมาดูว่าแม่จะทำอะไรก่อน แม่จะมาหั่นตะไคร้นะ ใส่คั่วโฮะเผื่อใครอยากกินก็กินได้เคี้ยวไปเลยแล้วก็มะเขือพวงนะแม่จะเอารวมกับตะไคร้หั่น ต้องคั่วโฮะต้องมีมะเขือพวง แล้วก็ถั่วฝักยาวค่ะ แม่จะไปผัด ของทุกอย่างรวมกัน วุ้นเส้นเดี๋ยวแม่ก็จะแม่แช่น้ำเสร็จแล้วแม่ก็จะเอามีดตัดแม่เอามีดก็ตะไคร้ก็ได้อ่ะมันในนี้มีด เขียงมันอยู่ตรงนี้ก็เอานี่เลยลูกนี่ง่ายดี มาดูขั้นตอนที่แม่จะส่วนผสมมารวมรวมกลายเป็นแกงโฮะเป็นคั่วโฮะ ตั้งใต้ตั้งใต้เปิ้นฮ้องว่าแกงโฮะแต่ทางเหนือเปิ้นฮ้องคั่วโฮะ แกงโฮะยำจิ้นไก่ยำเตามาแกงนอคั่วนอแต่งนอคั่วนอก็คั่วโฮะใส่น้ำมันนิดนึงอย่าใส่เยอะลูกมา แม่ก็เอากระเทียมลงไป ค่าน้ำมันเหมือนเดิม เพราะว่าเนี่ยกับข้าวอ่ะ ไปดูเลยลูกนะเมเมเอ่อคั่วโฮะเนี่ยขาดไม่ได้ก็คือแกงฮังเลฮังเลที่เมนูก่อนที่แม่ทำไว้อ่ะไปตามมาดูเลยแล้วก็ไปติดตามแล้วก็ถ้าเราทำแกงฮังเลเสร็จมันเยอะเราก็เอาใส่ช่องฟรีซไว้ถ้าเราอยากจะกินเราก็มาทำเนี่ยแม่ก็มาทำแบบเนี้ยมันก็ง่ายๆดีแล้วหน่อไม้ดองก็แม่ก็เอา หน่อไม้เปรี้ยวๆจากแกงกระดูกอ่อน กับหน่อหน่อไม้ฮกตะเกียที่แกงเมนูที่แล้วข้างหน้าไปไปดูได้เลยลูก
จริงๆมันใช้แกงอะไรได้บ้างคะ
เดี๋ยวก่อนนะนี่นะ นี่มาเอานี่ลงก่อนเดี๋ยวมันจะไหม้ลูกไหม้แล้วมันขม คำว่าโฮะเนี่ยกับข้าวหลายๆอย่างอะที่เรากินไม่หมดอะลูกว่าเอามาทำใหม่เพราะคือไม่ใช่เอาแกงที่อยู่ในถ้วยมาทำนะลูกนะคือเราแบ่งไว้เรากินไม่หมดเราก็เก็บใส่ตู้ไว้แล้วเรานึกนึกอยากจะกินอะไรที่มันเปลี่ยนเปลี่ยนเมนูไปจากคั่วโฮะเนี่ยเราก็มารวมรวมกันไม่ว่าแกงเขียวหวานไก่แกงอ่อม อบจิ้นไก่อะไรได้หมดเลย แกงหน่อส้มใส่หน่อไม้ยิ่งหน่อส้มอ่ะใส่กระดูกอ่อนอ่ะยิ่งเอามาทำอ่ะชูมันเลยลูกยิ่งอร่อยเลยคือมันรวมกันได้เลยลูกมันอร่อยมากจริงๆแล้วนะกับข้าวนี่นะมันเป็นอาหารเป็นภูมิปัญญาของคนเหนือถ้าใครกินอะไรที่เหลือๆเขาจะเก็บไว้คนแก่เขาจะเอามาคั่วให้เราเค็มนี่คือภูมิปัญญาของบ้านๆของคนทางเหนือลูกคนสมัยโบราณเมื่อก่อนนะยังอย่างนึกบ่ออกแกงบ่ถ้าเอาขว้างเนื้อเก็บไว้เอาไว้คั่วโฮะอ่าเวลาไปวัดเปิ้นปะห่อนึ่งปะแกงแคปะอย่างน้ำพริกอ่องน้ำพริกเอิงอย่างโฮะเข้าไปได้กู้อย่างเลยลูกนี่นี่ฮังเลใส่เข้าไปเดี๋ยวนะลูกนะทีนี้แม่จะใส่ผักไปแล้วคือไอเนี้ยตะไคร้หั่นชิ้นประมาณเนี้ยลูกเนี้ยกับมะเขือพวงมะเขือยาวมาเราจะมาปิดไปนิดนึงให้มันให้ให้ผักมันละอุเอาลูกอ่ะเอามาจะเปิดแล้วเราจะไม่เอาผักมันสุกมากเดี๋ยวมันก็สุกเดี๋ยวมันก็จะเหลืองเองนะลูกนะเส้นลูกลงไปเลยมันจะมันจะอร่อยก็อยู่ที่วุ้นเส้นด้วยหลายๆอย่างผสมกันลูกเห็นไหมออกมาจะเป็นโฮแล้วลูกเนี้ยหน้าตาออกมาสวยเลยเนี่ยน่ากินไหมลูกเนี้ยสุดท้ายแล้วใกล้จะออกมาแล้วลูกอันนี้ใบกะเพราแดงกะเพราขาวก็ได้ผักอะไรก็ได้ผักชีลาวก็ได้นะลูกนะใส่แต่วันนี้แม่เก็บมาไม่ทันมีอยู่ผักชีลาวแล้วใบมะกรูดเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วลูกเนี่ยมาเอาติ๊บตักเลยลูกเอาเอาเลยลูกเอาติ๊บมาลูกมาผักเนี่ยเรามาชิมดูแล้วก็พริกเมื่อกี้แต่แม่ไม่เอาใส่ตรงนั้นมันกลัวมันเผ็ดแม่จะโรยอย่างเงี้ยพริกขี้หนูใครกินใครไม่กินก็เว้นได้ลูกนะพริกขี้หนูอ่ะใครอยากกินก็เนี่ยตักไปเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยลูกเนี้ยออกมาอย่างเงี้ยอ่ะ กินกับข้าวนึ่ง
รสชาติเป็นยังไงมาอธิบาย
อร่อยมาก รสชาติกลมกล่อมหอมผงฮังเล แล้วก็ คือทั้งเปรี้ยวหน่อไม้ด้วยทั้งวุ้นเส้นผมผสมเข้าไปแล้วก็มีพริกขี้หนูอย่างเงี้ย เนี่ยลูกเนี่ยอร่อยมากเลยนะเนี่ย อืม อร่อยมาก แล้วก็เวลาผักที่ว่าจะกินกับมันนี่อย่างหนึ่งยอดกระถิน กินกับคั่วโฮะ ยอดผักกระถินอร่อยมาก จะกินกับแตงก็ได้ แต่แม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แม่ชอบกินกับพริกขี้หนูสดๆมันหอม ถ้าใครไม่ชอบกินพริกขี้หนูสดๆจะเอาลงไปผัดด้วยก็ได้ใกล้จะสุกแต่แม่ชอบแบบนี้โรยข้างหน้ามันกลิ่นมันจะหอม ผักชีก็เอาเอาเอากินกับคั่วโฮะนี่แหละ แก้เลี่ยนด้วยอร่อยด้วยมันหอมด้วย นี่คือหลายๆอย่างพอเราใส่ผักรวมกันไปคือมันอร่อยมากเลย มีหน่อไม้ นี่ก็ พริกขี้หนู พริกนี้ พริกสีเหลือง ดูนะ อร่อยมากลูก อร่อยมาก อร่อยจริงๆ อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์แล้วไปทำดู กินเข้าไปรับรองอิ่ม สุขใจเหมือนผู้ให้ แล้วก็สุขใจทั้งผู้รับ ไม่เข้าใจอะไรไปกดไลค์กดแชร์ดูเลยได้เลย ถามมาได้เลยว่าใส่อะไรยังไงนะลูกนะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม
อร่อยกว่าอาหารญี่ปุ่นอีกนะ <laughs> อร่อยไหม มันหอมเนี่ย
อร่อยมันคือ กินเข้าไปมันมี texture ทุกอย่างเลยนะ มีทั้ง texture ผัก texture นุ่มของหมูใช่ไหม มีความเผ็ดของพริก มีความหอมของเครื่องแกง แล้วทีนี้ไอ้ความหอมเครื่องแกงอ่ะ มันไม่ใช่หอมฮังเลอย่างเดียว แต่ว่ามันมี ความหอมของเครื่องแกงไอ้ที่มาใส่อะไรนะ แกงหน่อฮะ
ตะไคร้ใช่
อืม ขอบคุณครับหม่าม้าที่
ไม่เป็นไรครับ กินออกมา
มาเชียงใหม่ทีไรอ้วนขึ้นทุกทีเลยมาเนาะอืมยิง
ใช่ไหมจริงหรือเปล่า
เนาะไม่เสียแรงที่ขับรถมา
เนี่ย เนี่ยมันอร่อยนะ
อืม
บ๊ายบาย ลูกขอบคุณมาก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะเป็นกำลังใจให้ครัวคุณจันทร์สมด้วยนะคะ
อืม ครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ เนี่ยมาชิมดูอร่อยมาก ทีนี้